ไอ้5/1อาจจะมีปัญหาตัวชี้วัดตัวหนึ่ง 5/2อาจจะมีอีกตัวหนึ่ง 5/3ตัวหนึ่ง 5/4ตัวหนึ่ง มันอาจจะไม่ใช่ตัวเดียวกันเพราะเด็กคนละคน แต่โรงเรียนเล็กที่มีห้องเดียวก็จะเห็นทั้งหมดว่า ตัวชี้วัดไหนมีปัญหา ของผมจะต้องแยกถึง4ห้องนะครับเนี่ยถึง 5/4เลยเนี่ย เร่งด่วนเนี่ย นะครับบางเรื่องตรงกัน บางเรื่องไม่ตรง เพราะเด็กคนละกลุ่มคนละคน เป็นหน้าที่ของครู ผมสรุปก็คือเลือกใช้ยาให้เหมาะสมกับอาการ นะครับเด็กปวดหัวเป็นไข้เอาพาราเซตามอลไป นะเอายาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินหรือแอนตาซินให้เด็กมันคงไม่ถูกโรคกัน เพราะฉะนั้นการที่จะรักษาเด็กได้ถูกต้องการแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องต้องวินิจฉัยโรคให้ถูกต้อง จึงนำไปสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาหรือรักษาได้ถูกวิธี นะครับนี่ให้ดูตัวอย่าง ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ให้สรุปว่า มันคืออะไรทั้งหมดที่ต้องซ่อมเร่งด่วนก็ดูจากเขียวเหลืองแดงเมื่อสักครู่ อธิบายว่า ตัวชี้วัดต้องรู้ทั้งหมด ไม่ได้มีหมายความว่าต้องซ่อมเสริมทั้งหมด นะครับทั้งนั้นทำไม่ทัน ให้ซ่อมเสริมเฉพาะตัว ชี้วัดต้องรู้ที่มีปัญหา ตัวชี้วัดไหนที่ไม่มีปัญหาก็ผ่านไปครับก็ผ่านไป เล่าให้ฟัง โดยประมาณนี้ นะครับ สิ่งที่ปฏิบัติมานะครับก็ โดยสรุปก็คือ ให้แต่ละโรงเรียนเนี่ย ไปดำเนินการเนี่ย ผมชอบใช้ตามบริบทของท่านเองอะนะครับอย่างที่ผมบอกอะเล็กทำแบบเล็ก ใหญ่ก็ทำแบบใหญ่กลางก็ทำแบบกลาง แต่เวลาทำก็คือทำแบบ ให้เหมาะสมกับ โรงเรียนของเรา หลายคนอาจจะย้อนแย้งบอกโอ้โหมีครูอยู่3คนทำไงล่ะผอ.ประทิต เนี่ยหนูต้องสอนทั้งป.1 ป.2 ชั้น1ป.3 ป.4 ก็คนหนึ่ง5 6ก็